หลังจากถืกเกทับด้วยว่างานหลายกว่างานผู้ใหญ่บ้าน ว่าผู้ใหญ่บ้านบ่มีงาน บ่ค่อยมีงาน หลังจากนั้นก็มาเกทับเรื่องอื่นครับพี่น้อง เกทับเรื่องค่าจงค่าจ้างครับพี่น้อง อุ้ย พี่น้อง ให้ภาพ ไอ้หยังก็ให้ภาพมันฟ้องเอาพี่น้อง ให้ภาพมันฟ้องเอา เบิ่งครับพี่น้อง มีงานบ่มีงานนี่งานอุดร เมื่อคืนนี่ โอ้โห เฮ้ย คนแน่นเอียดครับพี่น้อง เรือนหมื่นเรือนแสนเขาเอิ้นนั่นน่ะนะครับนะ สู้บ่ไหวเว้ย เว้าเรื่องงาน เว้าเรื่องงาน คนเบิดบ้านมาโฮมอยู่ผู้ใหญ่บ้าน เทิงผู้เฒ่าเทิงเด็กน้อย มาโฮมอยู่นำผู้ใหญ่บ้าน แม่นบ่ครับพี่น้อง นะ นั่นแหละ บ้านน้อยหรือว่าบ้านใหญ่ เพิ่นก็มาโฮมอยู่นำผู้ใหญ่บ้าน เกทับเรื่องงาน ว่าบ่มีงาน ว่าผู้ใหญ่บ้านสีหน้าอมทุกข์ เกทับไปแล้วบ่ได้ผลครับ วนกลับมาเรื่องค่าจ้างครับพี่น้อง วนกลับมาเรื่องค่าจ้างว่าของเพิ่นเบ้ย เกือบครึ่งล้านพุ้นเด้ คำเว้าคำจาเพิ่นน่ะนะ จักมันไปเอามาแต่ไสคำเว้าคำจาเด้อ มึงถามอีหลี มึงหอก็จากมุดออกจากป่าหญ้ามาติ มึงกินหญ้า กินหญ้าไปกินหญ้ามา เงยเพ้อเวอขึ้นมา หญ้าท่วมข้างหลัง ท่วมทั้งหน้าทั้งข้างหลังบ่ ก็เลยหามุดทางออกมาติ บรือบึบะ บรือบึบะออกมา มาเกทับด้วยคำว่า หยังก็ล่ะ มาเกทับด้วยคำว่าค่าจ้าง และกะคนจัดบ่ขาดทุน เพราะว่าก่อนหน้านั้นมันบอกว่า คนจัดของไอ้ผู้ใหญ่บ้านนี่ขาดทุน มาที่นี่เฮาก็เลยเกทับไปว่าทางมัน เฮาก็เลยเว้าบ่ได้เกทับ เฮาก็เว้าไปตามตรงกันละว่าฝั่งของเมืองนี่ผู้จัดนี่ขาดทุน มาหลอมมาแหลม 50 คน 100 คนมาเบิ่ง มันก็เลยโมโห มันก็เลยสูนปะลึงปึงปังขึ้นมา มันว่าจั่งใดวะติ มันว่า มันบอกว่า จ้างไม่จ้าง เขาก็มีงานทุกวันจ้า ว่าซั่นเด้ มันเว้านะพี่น้อง วันไหนขาดทุนคะ ไปหาข้อมูลมา อุ้ยนะ มึง กูถามอีหลี มึงกินหญ้า กินหญ้าแล้วยังบ่พอ มึงยังเอาขี้เลื่อยมายัดใส่สมองมึงอยู่ติโดดนี่ ฮะ กูบอกแล้วว่าเอาสมองมา อย่าเอาน้ำใส่ลูกโป่งมา มันเบมๆ หัวน่ะนะ ไม่มีข้อมูล พูดส่งๆ เรียกว่า หมาเห่าขี้อิจฉาจ้า บ่มีไผขี้อิจฉามึงดอก บ่มีไผขี้อิจฉาสูดอก นะ ผู้ใดสิไปขี้อิจฉาสู ลำพังได้ตูนี่กะ งานก็จนล้นมือ แม่นบ่พี่น้อง อยากบอกว่าผู้จัดเขาไม่ขาดทุนค่ะ <laughs> กูอยากหัวเราะ อยากบอกว่าผู้จัดไม่ขาดทุนค่ะ นะ แถมจ้างบักน้อยๆ บักงิ้วเนี่ย ต้องจ้างเพิ่มค่าตัวอีกงานละเป็นแสน ว่าซั่น บุ้ย บาทเดียวกูก็บ่จ้าง แม่นบ่พี่น้อง งานละเป็นแสน ราคาเท่าแอน อรดีบ่เด้พี่น้อง ราคางานละเป็นแสน เท่าแอน อรดีบ่เด้ เกือบส่ำลำไยบ่เด้พี่น้อง เกือบส่ำไอ้ ยังก็เกือบส่ำไอ้หลายๆ คนบ่เด้พี่น้อง ป๊าดโธ่นะครับนะ จาก 320,000 พู้นนะ บุ้ย ค่าจ้างครับ ค่าจ้างวงสาวหมอลำซิ่งนี่ครับพี่น้อง ค่าจ้าง 320,000 บ่เด้ ค่าจ้าง 320,000 พี่น้องก็ฟังเอาครับนะ เป็น 420,000 ต่องานจ้า ว่าซั่น โอ้โห มึงก็จินตนาการ มึงคือมโนกันแท้ <laughs> มึงขุด มึงมาจากหลุมใด มึงกลับหลุมมึงซะ มันอายคนแหม กูถามอีหลี มึงได้เบิ่งโทรศัพท์ มึงได้เบิ่งโซเชียล หรือมึงได้เบิ่งอีหยังบ่ มึงไปเอาข้อมูลมาแต่ไส สูนี่ติพวกที่ถืกไอ้คอลเซ็นเตอร์ตั๋วเอานี่ก็สิแม่นสูนี่ล่ะ ฮะ โอ้ ยกเว้นนะ น้องแมงแคงนะ ยกเว้นบักน้อยๆ ไม่ได้ไปด้วยก็ใช้ราคาปกติ พุ้นนะพี่น้อง โอ้ กูละเงือดไหล ตัว มันบอกว่าจังซี่ ข้อมูลไม่มี อย่าพูด มันอาย ขายความโง่ตัวเอง <laughs> มึงน่ะมันบ่มีข้อมูล มึงบ่อายเจ้าของนะบ่ ออกมาเว้าสิสัว ขายความโง่ตัวเอง บ่แม่นมึงติมาขายอยู่เด้อ กูถามแน่ มึงก็เบิ่งเอา อันนี้เขาบ่จ้างแพงดอกนะ ของผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นี่บ่จ้างแพงดอก 200,000 200,000 กว่าบาท 180,000 200,000 จังซี้ พอได้ให้น้องๆ มีงานเฮ็ด พอได้น้องๆ ได้มีเวทีแสดงความสามารถ ได้สนุกสนาน แม่นบ่พี่น้อง ได้ทิปได้เติบหน้าเวที นิดๆ หน่อยๆ คนละพัน 2,000 พอได้เป็นค่าขนมนมเนย ค่าไอ้นมลูก ค่าไอ้หมากค่าพลูให้พ่อให้แม่ แม่นบ่ครับ บ่ได้เกี่ยวกับเงินเดือนเด้ นักร้องทุกคนมีเงินเดือนเบิดนะจ๊ะ บ่มีงานก็มีเงินเดือน เดือนละ 20,000 แม่นบ่ ออกเวที ออกหยังก็ ออกไปแสดงเนี่ย ออกงานนี่ได้อีกเท่าใด 1,000 1,500 2,000 จังซี้ บ่รวมทิปหน้าเวทีอีก ทิปหน้าเวทีอีกพี่น้อง <coughs> แม่นแท้มีกลุ่มปิดอีกพี่น้อง กลุ่มปิดอีกทีละ 5-6 หมื่น บางคนก็ได้เป็นแสนจังซี่นะพี่น้อง เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งก็โอ้นะ โอ้ หลายแสนพี่น้อง สิบ่เคิ่งล้านพุ้นบ่ เดือนหนึ่งเดือนหนึ่งแต่ละคนแหมพี่น้อง ฮะ มึงคือกล้าเว้าว่า มึงคือกล้าเว้าว่าผู้จัดบ่ขาดทุนเนาะดิ มึงไปถามมึงดู ย่างไปถามมึงคักๆ ว่าน่ะ ผู้จัด ผู้จัด ผู้จัดนี่งานนี่ขาดทุนบ่ผู้จัด ถามมึงดู มึงไปถามมึงดู เขาบ่ไปเบิ่งแล้ว เขาบ่นิยมชมชอบแล้ว กูสิบอกให้ เฮ็ดจั่งใดมึงก็เฮ็ดโลด มึงเว้ามาโลดนะ เฮ็ดจั่งใดก็ สูอยากชนะ สูก็เฮ็ดมาโลด แต่ว่าจั่งใดสูก็ชนะบ่ได้ นะ จั่งใดสูก็แพ้ สู มึงอะบ่มีข้อมูล อย่าเว้า มันอยากอายเขา มึงอย่ามาขายความปึกเจ้าของ เบิ่งดูนี่ นี่ คนเต็มอยู่จั่งซี้ ของสูเต็มจั่งซี้บ่ ขนาดสงกรานต์แท้ๆ ก็ยังมาหลอมมาแหลมอยู่ เขาไปเบิ่งทางอื่น เขาไปเล่นทางอื่นซื่อ นี่แหละ เขาเอิ้นว่า พวกหลับหูหลับตาอวย อยากเอาชนะ แต่ว่าบ่มีข้อมูล บ่มีหยัง บ่มีความเป็นจริง นักร้องศิลปินสูเนี่ย มันสิตุยย้อนสูนี่ล่ะ ไปไสก็ไปบ่ได้เนี่ย อายเขา โดนๆ มีคนมาเบิ่งเทื่อ เต็ม บ่เต็มดอกพี่น้อง ประมาณเคิ่งหนึ่งนี่ละ ประมาณเคิ่งอันที่ล้อมสังกะสีน่ะ เคิ่งลานนั่นละ ประมาณส่ำนั่นแหละ บัดทีนี้ก็พากันเบ้ยนะ โดนๆ มีเทื่อหนึ่งพากันออกมาตีปีกปั๊บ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  เฉพาะเทศกาลสงกรานต์นะพี่น้อง อันอื่นน่ะบ่มีคนไปเบิ่งเลย อันอื่นนี่เงียบกริบปานเป่าสาก อันอื่นนี่เงียบ เงียบแล้วเงียบอีก แต่ว่าได้ยังกล้ามาเว้า กล้ามาโน่นนั่นนี่ โอ้ย จ้าง 400,000 น่ะเตี้ย โอ้ย กูไปจ้างลำซิ่งเงิน 3-4 หมื่น 4-5 หมื่นมาฟัง มาเต้น มาเล่น มาเล่นนี่กูเบิ่งดีกว่า จ้างผู้ใหญ่บ้านมานี่นะ คันสิไปจ้าง 3-4 แสนปานนั้น 4 แสน 5 แสนปานนั้นน่ะ จ้างผู้ใหญ่บ้านเนี่ย วงใหญ่นี่ 200,000 กว่าบาทเนี่ย โอ้ย เบิ่งสบายหูสบายใจสบายตา สนุกสนานพร้อม แม่นบ่ครับพี่น้อง เฮ้ย กูละเงิด